อาละวาดไปทั่วแล้ว <laughs> กวาเอ้ยกวา กวาเอ้ยกวา เออ ถึงน้ำละหาววะ
กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ
ว้าว สวัสดีค่ะ อย่า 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 อย่าดึงสายยาง เล่นน้ำพุ้น ตื่นแล้วจ้า ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว หนูก็มาอาบน้ำล้างหน้าสิคะ หนูตื่นนอนแล้ว ว้าว ตื่นนอนแล้วก็มาอาบน้ำรับความสดชื่นจ้า เย็นสบายสบายอุรา เย็นบ่ลูก โอ้ย แม่ๆ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับเรานะคะ ช่องพังปีใหม่ พังปีใหม่แชนแนลนะคะ รักน้อยๆ แต่ขอให้รักนานๆ จ้า น้ำตก น้ำตก น้ำตกจ้า น้ำตกจ้า <laughs> โอ้ย เบิ่งพี่ๆ อยากมาเล่นน้ำนี่ เห็นบ่ พี่แตงไทย พี่แตงกวา เห็นน้องเล่นน้ำมานั่งเฝ้าเลยว่า เล่นเป็นตาม่วน พี่ๆ ว่าเป็นตาเย็นดีแท้ ว่าซั่น โอ้ ว้าว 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 เด็กน้อย 2 เดือน ม่วนบ่ลูก ม่วนบ่ เฮ้ย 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 เอามุดดำโผ มุดน้ำดำโผ ดำโผ ดำว่าย <laughs> ถู เออ ถู เออ นั่นละ ถูเสา เออ อาบน้ำมีที่ถูด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ แม่สมว่าอยากได้เสานะคะ แบบนี้นะคะ เราขุดเสานะคะ เอาไว้ตรง เออ อย่ามาอาบน้ำปากป่าใส่ ขุดเสานะคะ เอาเสาไม้ลงนะคะ ไว้ตรงกอไผ่นะคะ ไว้ให้สาวปีแม่ต่ายของเรานะคะ เวลาอาบน้ำนะคะ จะได้มีที่ถูเนาะ เราก็ขุดเสาลง แล้วก็เอาสังกะสีไหมคะ ตีอ้อมข้างไว้ ให้เป็นคือจั่งเสาจั่งซี้ไหมคะ เป็นเสาปูนเนี่ย เวลาอาบน้ำเสร็จก็จะได้ถู เพราะว่าต้นไม้นี่เปลือกหายหมดแล้วค่ะ อยากได้แบบนั้นนะคะ ให้ลูกสาว แม่ๆ สิว่าจั่งใดแน่นอ แม่ๆ ท่านใดเห็นด้วยแน่จ้า เฮ้ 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 แม่ๆ ท่านใดเห็นด้วยนะคะ ก็เม้นเข้ามาบอกได้เลยนะคะ กะจะเทปูนอ้อมเสาไว้ อุ้ย แล้วก็เทพื้นข้างล่าง เวลาอาบน้ำให้มันจะบ่ได้แฉะนะคะ มันจะได้ไม่แฉะ เยี่ย ม่วนเลย มาเร็ว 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 ว้าว วับ โย่ เฮ้ย โย่ เอ๊ะ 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 อาบน้ำเสร็จ โอ้ ก็ไปเล่นทรายต่อ ขัดผิว ลึง อ้าว อ้าว เอ้า เฮ้ย เฮ้ย เสียงรถ เสียงรถ เฮ้ย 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 เอา เอา เอ้ย ก็ได้ มีเสียง ก็ได้ ก็ได้ เอา เดินจงกรม <laughs> เอ้ย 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 มันแคบเลยนั่น มันเข้าบ่ได้เด้นั่น เออ ถู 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 เออ ถูเหลี่ยมหม่องหั่นละ มันจะได้มีแฮง เยอะ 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 เดินจงกรมแล้ว เด็กน้อยเดินจงกรม ว่าไง ว่าไง ก็ได้ ก็ได้ อ้าย อ้าย แม่ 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 <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว จะไปไหนจ๊ะ ก็ได้ อย่า เริ่มสิออกเสียงแล้วเว้ย ก็ได้ น้อยๆ ยังสิเก่งแท้ ยังสิออกเสียงเป็นตาน้อยแท้ แตงไทย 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 <laughs> อาละวาดไปทั่วแล้ว <laughs> กว่าเอ้ย กว่า กว่าเอ้ย กว่า เออ ถึงน้ำละหาววะ มา มา อย่าไปไล่พี่เขา มาทำไม มาทำไม พุ้น หาหม่องถูแล้วปะนี่ ตีลังกาทวนซะเนาะ ฮิ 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 ช่ำ <laughs> น้อยๆ นี่แล่นเร็วคัก ปัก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  เพิ่น มาเด้อ มาเด้อ มาอาบน้ำอีกแล้ว เร็ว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  มา มา หรือจะมัมมัมติ เพิ่มพลังบ่ โอ้ เพิ่มไหม ไม่ โอ้ย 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 บำมับมับมา เปลี่ยนข้างนี่ บ่มักข้างนั่น มาหาข้างนี่ เอ้ยเนาะ มีการเลือกฝั่งอีก เพิ่มพลังก่อนจ้า เพิ่มพลังเสร็จเดี๋ยวมาเล่นใหม่ มาแล้ว แอบมาเล่นน้ำแล้ว ตาม เอาลงดีๆ ลงดีๆ ลูก อุ้ย เอาลงสี่ขาเลยแม่ อ่างมันเล็กนะแม่ หนูลงไม่ได้ หนูลงได้แค่นี้ พูดอ่ะ <laughs> โอ้ย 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 นั่งอิงเสาอีก เออ มีเสาให้อิงดีแต่ว่า ถูจ้ะ ถูจ้ะ เออ อาศัยขอบอ่างนี่แหละค่ะ ถู คน คน เอา มันเข้าบ่ได้แหม <laughs> ที่แง่ๆ ยังจะแง่มาอยู่ มุด ไอ้ฉา เย่ <laughs> อ่ะ ยกสองขาดีใจหน่อยสิ ไหน อ่ะ ดีใจเย่ <laughs> แล้วสิล้ม พูดอะ อุ้ย อุ้ย เอา เอา ลุกได้บ่ ตีน้ำอยู่ตามๆ แต่ว่าผู้น้อยแท้เนาะ โอ้โห อ่างเบบเลยอะ โอ้ อ่างบุบเลย พุ้นน่ะ ตักน้ำวิดอีก พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พัฒนาการหนูนี่ เอา ขึ้น ยืน โอ้โห เอาเหยียบดีๆ ติล่ะ เหยียบขอบ ออกขอบอ่างดีๆ ม่วนคัก นอนตื่นขึ้นก็มีน้ำให้เล่น พวน เล่นน้ำแล้วก็มีทรายให้เกียก ม่วนปานช้าง ขาข้างหนึ่งบ่เอาขึ้นมาเด้ เอายั่งดินไว้อยู่ โอ้ หงายต่ำ เสร็จ เสร็จ เสียงรถมา <laughs> โอ้ย พี่บ่ไปญาดดอก โอ้ย ย้านพี่ไปแย่งเล่นน้ำ หวงคักเนาะ หวงอ่างน้ำนี่เนาะเขา เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะ แม่ๆ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ คือหนึ่งกำลังใจจ้า นั่น นี่ นี่เขาสอดมานี่แล้วนี่ นี่ เออ นี่ แตงไทยมาพี้ละ เออ เออ โอ้ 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 ตาเหลียก ตาเหลียก ติ <laughs> โอ้ โอ้ โอ้ย ฝนมาแล้ว เก็บขยะพี่ปีต่อก่อน เก็บบ่ทันแล้วจ้า